โอเค ไปกันเลยค่ะ
ครับสำหรับ Sappehera Channel ในวันนี้นะครับ ก็จะนำท่านผู้ชม ไปเที่ยวที่ หนองตาเฮงนะครับ ก็เป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็จะทำเป็นที่ท่องเที่ยว ก็ อยู่บริเวณบ้านเพียรามนะครับ ตำบลเพียราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ออกเดินทางจาก ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปทางเส้นสุรินทร์จอมพระนะครับ หรือจะไปทางท่าสว่างก็ได้ นะครับ ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ก็เป็นการเดินทางครั้งใหม่นะครับของ ปีโป้และปุ้มปุ้ย นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็คงจะท่องเที่ยวได้แต่ภายในจังหวัดของเรา นะครับ ยังไม่ได้ข้ามจังหวัดไปไหน ก็มีเวลาวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเราก็ ไปเยี่ยมชม สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ต่างๆในจังหวัดของเรานะครับ อันนี้ก็แวะมาที่ โรงเรียนบ้านตั้งใจก่อนนะครับ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับแต่แต่แต่เปลี่ยนคนขับใหม่
แล้วก็แวะมาที่ บ้านของปู่นะครับอยู่ที่เพียรามนะครับเรามาเยี่ยมมาเยี่ยมปู่ก่อน
อ่ามาถึงบ้านปู่ ยังไม่รู้ว่าปู่ทำอะไรโอ้ยยังมะม่วงทำมะม่วงเยอะเลย
ปู่ของปีโป้ปุ้มปุ้ยนี่แหละครับ
วันละกี่หม้อ
วัน วันละหม้อ
หม้ออืม อืมโอเค ได้เยอะเลยเนาะ นี่พอเอาไปขายที่ไหนนะ
บิ๊กซี
โอเคใครจะไปซื้อไปซื้อที่บิ๊กซีนะครับ มะม่วงกวน
เอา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 ไม่เอายางน้อยเอาไม่ปูจะส่งไปให้
ครับเราก็เดินทางต่อนะครับ เพื่อไปยังจุดมุ่งหมายหนองตาเฮง สภาพ ภูมิประเทศก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ฝนยังไม่มานะครับ ก็จะมีสภาพแห้งแล้งเล็กน้อยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็จะออกจากบ้านเพรามนะครับเพื่อไป
ก็หลังจากที่เยี่ยมปู่แล้วนะครับก็เดินทางต่อออกจากบ้านเพรามเพื่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ หนองตาเฮง ออกจากบ้านเพรามไปทาง
ก็คือหนองตาเฮง
ป่าภูเข้าไป
ก็จะผ่านบ้านเพรามไปทาง
ไปทางโรงเรียนพญารามนะครับแบบนี้ครับมองนะครับ
โรงเรียนพญารามวิทยานะครับ ก็ไปตามเส้นทาง ตามลัดเลาะไปนะครับ
โอ้ถือปืนได้เลยด้วย
ผ่าน สำหรับหนองตาเฮงนี้ก็เป็น
สตูดิโอ
คล้ายๆหนองน้ำเก่านะครับ
ตรงโรงเรียนพญารามลูกเรียน
ซึ่งมีมาแต่โบราณแล้วก็ ทาง หลายๆหน่วยงานนะครับก็เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้คล้ายๆกับห้วยระไซ นะครับของสวายก็เลย
ตรงนี้ยังเป็นป่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
มีการ
บริเวณริม
ก่อสร้างนะครับปรับปรุงแล้วก็มีงบประมาณจาก
ลำชี
หน่วยต่างๆนะครับเพื่อมา
เขตรอยต่อระหว่างสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับช่วงนี้
ที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ สำหรับทางการเข้ามาก็จะมีหลายเส้นทางด้วยกันนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าไปที่หนองตาเฮงได้ นะครับก็เลือกใช้เส้นทางมาตรงบ้านพญารามนะครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ
โอเคครับแค่นี้นะครับเนี่ยตัวตรงนี้นะครับ เรียนพญาราม
บริเวณโรงเรียนพญารามแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะตรงไปนะครับ
ชิดไปเลยครับ
ซึ่ง หนองตาเฮงนั้นนะครับก็อยู่บริเวณ
ครับนี่ครับบริเวณหนองตะเฮงนะครับบ้านเจรามนี่กำลังก่อการก่อสร้างอยู่
รอยต่อ ของ จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นเขตรอยต่อกัน
เขาจะทำเป็นอะไรคะ
เป็นแหล่ง
โดยมี
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ
ลำน้ำชีกั้นขวางอยู่นะครับ
จังหวัดสุรินทร์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ่า ครับเป็นท่องที่ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อน
ท่านใดที่เคยผ่านไปผ่านมานะครับเคยใช้ที่แห่งนี้เพื่อข้ามจังหวัด
แล้วก็เป็น อ่างเก็บน้ำ
คล้ายๆห้วยละไซเหรอคะ
ไปยังอำเภอกระสังก็คงจะทราบนะครับ
อ่าใช่ใช่
มันก็จะมีสะพานที่เชื่อมระหว่าง จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือสะพานพญาราม
ครับ เห็นตรงนี้ก็เห็นแล้วแหละ
นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นการอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ
นี่ใหญ่เลยโอ้กำลังขุดเลย โอ้ ลมแรงมาก
ก็จะมีรถบรรทุกรถ
โอเคโอเค
ต่างๆนะครับที่เข้ามาทำการก่อสร้างและก็ปรับปรุง
ประมาณครับ
พื้นที่บริเวณหนองตาเฮงแห่งนี้นะครับ คาดว่าอนาคตก็คงจะได้เปิดได้ใช้
กว้างเหมือนกันเนาะ
ให้ทุกท่านได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ